สวัสดีค่ะ ยุพินคนทำสวนทำเกษตรนะคะ วันนี้จะพามาชมการปลูกตะไคร้แบบไม่ใส่เลน ปลูกตะไคร้แบบง่ายๆ ต่อจากคลิปการปลูกตะไคร้แบบใส่เลน มาดูความแตกต่างระหว่างการปลูกตะไคร้ใส่เลนและไม่ใส่เลนค่ะ แต่ผลลัพธ์คือได้ผลผลิตที่ดีทั้งสองแบบนะคะค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้ชมให้จบนะคะ เพราะจะเป็นการอธิบายและแนะนำการปลูกแบบละเอียดนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่ไม่เคยทำสวนตะไคร้และอยากจะลองทำสวนตะไคร้นำไปปลูกได้นะคะ แบบที่ยุพินแนะนำเนี่ยค่ะค่ะ การปลูกตะไคร้แบบไม่ใส่เลนก็มีต้นทุนที่ไม่สูงนะคะ ที่ยุพินทำนี้ก็ไม่ได้เสียเงินสักบาทค่ะ แรงงานที่ปลูกก็จะเป็นแรงงานคนในครอบครัวค่ะ ส่วนพันธุ์ตะไคร้ก็เป็นพันธุ์ของตัวเองนะคะ การปลูกตะไคร้แบบไม่ใส่เลนก็จะไม่ได้เอารถมาไถหรือว่าเอามาพรวนดินนะคะ เพราะที่สวนเป็นร่องสวนและร่องน้ำค่ะ จะปลูกแบบขุดหลุมปลูก การขุดหลุมก็จะขุดลึกประมาณ สิบถึงสิบห้า เซน ความกว้างก็จะ สิบถึงสิบห้า เซน เช่น เช่นกันค่ะ พอขุดหลุมเสร็จก็จะพรวนดินให้ละเอียดไม่ให้เป็นก้อนนะคะ แล้วก็ลายตะไคร้หรือว่าหยอดตะไคร้ ตะไคร้ที่นำมาปลูกก็จะปลูกหลุมละ สี่ถึงห้า ต้น ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมท่านใดไม่มีพันธุ์ตะไคร้เป็นของตัวเองก็ปลูกหลุมละสองต้นหรือสามต้นก็พอค่ะ การปลูกตะไคร้ก็ทำพันธุ์ให้เรียบร้อยแล้วก็แช่น้ำหรือน้ำยาให้รากใหม่ของตะไคร้งอกก่อน แล้วก็หน่อของตะไคร้งอกก่อนนะคะ ค่อยนำมาปลูก เคยลงคลิปการทำพันธุ์ตะไคร้ไว้แล้ว ท่านผู้ชมสนใจก็เข้าไปชมได้นะคะ จากคลิปก่อนๆนะคะ การปลูกตะไคร้ก็จะจับต้นตะไคร้รวมกัน แล้วก็ไม่ให้แยกกันนะคะ แล้ว แล้วก็ปลูกในแนวตั้งหรือว่าแนวเฉียงก็ได้ค่ะ เหตุผลของการปลูกตะไคร้แบบนี้ หน่อของตะไคร้ที่งอกออกมา เขาก็จะงอกรอบต้นของตะไคร้ ทำให้แตกกอใหญ่อะค่ะ ค่ะ อย่าไป จับตะไคร้ให้แยกออกจากกันนะคะ เพราะถ้าเขา หน่อเขางอกออกมาแล้วเขาจะไม่เป็นกอให้ ถ้าเป็นกอก็เป็นกอเล็กๆนะคะ แต่ถ้าทำอย่างนี้จะเป็นกอใหญ่ กอใหญ่มากค่ะ เป็นกอใหญ่และสวย ปลูกแบบง่ายๆ ไม่มีต้นทุนอะไรมากนะคะ ค่ะ พอปลูกเสร็จแล้วก็จะเป็นหน่อเขาก็จะแตกมาประมาณนี้ค่ะ แตกรอบต้นรอบกอของตะไคร้ สวยไหมคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมชอบช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ยุพินด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังให้ยุพินได้สร้างคลิป เกษตร ต่อไปอะค่ะ ช่องของยุพินก็คือ ยุพินคนทำสวนทำตะทำสวนทำเกษตรนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมขอบคุณมากค่ะ